力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ชาว Dragonball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมและในวันนี้ครับผมผมรอที่จะเล่นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาแบบว่าเนิ่นนานก็ไม่เนิ่นนานหรอกก็รอแบบว่าโกแบบโกจิต้าบลู ยู แอล หมด buff สักทีนะครับผมก็จะได้รู้กันแล้วนะว่าเออแบบโกจิต้าบลู ยู แอล เนี่ยมันแบบว่ามีแค่ ห้า ดาวเนี่ยที่ผมมีอยู่ ห้า ดาวเนี่ยมันจะยังติด meta และเล่นได้อยู่ไหมนะก็ต้องมาลองกันให้คุณผู้ชมทุกคนได้รับชมและแบบว่าดูกันนะครับผมว่าแบบมันมันมันยังจะเก่งอยู่ไหมอ่ะเพราะว่าแบบมันหมด buff แล้วไม่มี buff ที่จะแบบว่ามาแบบเสริมความแรงหรือว่าแบบแทงได้นิดๆอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ต้องมาลองกันนะครับ ใช่แล้วครับผมวันนี้ก็จะเอามาเล่นในทีมของ Beast Gohan นะครับผมแล้วก็มีน้องปังจังเป็นตัว support ให้กับทีมของเรานะแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าเจ๋งขนาดไหนนะก็ต้องไปลองกันนะครับผมและ equip ที่ผมให้โกจิต้าบลูโกจิต้าบลู ยู แอล ไปก็จะเป็น equip ตามนี้เลยนะครับผม equip แรกก็คือจะใส่ได้กับ Tag Fusion Warrior นะและช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการติด Critical เพิ่มขึ้นนะครับบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สองเนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันการ์ด blast บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยมีพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดเนี่ยแรงขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและใน equip ถัดมานะครับผมจะใส่ได้กับ Saga from the Movie แล้วก็เป็น Tag Fusion ด้วยนะครับผมและช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันการ์ดหมัดและ blast นะครับบวก สิบ ทั้งคู่เลยแล้วก็ช่องที่สองเนี่ยจะมีการทำความเสียหายของการทำความเสียหายของการ์ดฟ้าแรงขึ้นนะครับผมบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะลิ้นนี่ติดติดพันเลยเพราะว่าอยากเล่นมากนะครับผมแล้วก็ช่องที่สามเนี่ยจะมีพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้นนะครับบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และ equip ถัดมานะครับผมจะใส่ได้กับ Tag Fusion นะครับผมและช่องแรกเนี่ยจะมีพื้นฐานในการป้องกันการ์ดหมัดนะครับบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ และช่องที่สองเนี่ยจะทำความเสียหายของการ์ดฟ้าแรงขึ้นนะครับบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพื้นฐานในการติด critical เพิ่มขึ้นด้วย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ มีพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้นอีกบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับช่องสุดท้ายก็ถือได้ว่าเออแบบว่าผมเนี่ยยัดพวกแบบว่าการโจมตีการ์ดหมัดเข้าไปแรงๆการ์ดฟ้าแล้วก็การป้องกันทั้งหลายเนี่ยให้ไปแบบว่ามากมายก่ายกองเลยนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามันจะแบบว่าว่าอะไรล่ะว่าเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับโกจิต้าจะติด meta ไหมหรือว่าตกแต่ว่าผมว่าน่าจะติด meta แน่นอนนะเพราะว่า unique gauge ของเขาเนี่ยถือว่าสุดนะครับผมและถ้าใครเนี่ยยังไม่ดูไม่ได้ดูคลิปรีวิว skill หรือว่าแปล skill ของโกจิต้าเนี่ยก็กดที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน พี วี พี Rating Match กันเลยดีกว่าว่าโกจิต้าเนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าโกจิต้าเนี่ยจะติด meta ไหม Let's go มาครับทุกๆคนทุกๆท่าน เกมแรกนะครับผมว่าเราเจอกับโกจิต้าเหมือนกันแล้วผมมี range strike เข้าไปแบบสวยงามเลยนะโกจิต้าเนี่ยมีในส่วนของผมแล้วผมดับ combo ไปเขาไม่ไม่แบบว่าไม่เปลี่ยนไปที่ ยู ไอ นะแต่ว่าเราก็การ์ดฟ้ายัดไปเลยเพราะว่ากลัว ยู ไอ มาแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนด้วยไม่เป็นไร เขาไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะแล้วเขา pop unique gauge มาแต่ผมสวนเข้าไปโอ้โหแต่ผมปัดหลบไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมปัดหลบไม่ทันก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆเล่นไปนะครับผม แต่ว่า unique gauge เราก็เต็มเหมือนกันแล้วเขาการ์ดฟ้ามาผมเปลี่ยนไปที่บีสโกฮังก่อนเลยถ้าเปลี่ยนไปที่ปังจังนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าปังจังของเรามีแค่หกดาวแล้วเขา จะโอเคผมมี range strike เข้าไปแบบนี้เขาก็น่าจะหลบนะ แล้วเราก็รอจังหวะในการที่จะหลบแบบสวยๆงามๆแล้วแบบนี้เราไม่มีต้าน cover change แต่เรามาพี่ปังจังแล้วก็ โอ้โหแล้วเขามาแบบว่าสวยงาม มาในจังหวะที่แบบถูกต้องและเหมาะสมสำหรับการ์ดฟ้าของเขาแล้วผมโอเคผมกด main ก่อนเลยแล้วผมกดการ์ดเขียวด้วย ก็ลดเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมเราไปแล้วเขาไอ้นี่มาแบบนี้ผมเปลี่ยนไปที่บีสโกฮังแบบนี้ตุยเลยว่าโอ้โหแบบนี้ก็รออะไรล่ะครับ ไปก่อนเลย อู้แล้วผม รอหลบน่าจะได้อยู่นะ อุ้ยแล้วเขายังได้อยู่เฮ้ยเขามาเขามาว่ะเขาจังหวะเขาได้อยู่นะเนี่ยผมเปลี่ยนมาที่โกจิต้าก่อนเลยแล้วผมแท็บไปหนึ่งทีเขาหลบมาแบบนี้ผมต่อยไปแล้วรอจังหวะ เขาจะต่อยมาเลยไหมโอ้โหเขายังเว้นจังหวะหนึ่งผมปัดหลบแล้วแต่มันไม่หลบ กดจอไม่ติดอะไร คือมันกดจอไม่ติดอะแล้วเขาไม่น่าจะบลัสอะแล้วเขากดหมัดมาแบบนี้ก็เสร็จน้องบางจางของเราแล้วผมก็กดลดเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมเราลงไปนะครับผมด้วยการเขียวของน้องบางจางแล้วผมหมัดไปตรงกลางเขาจะต่อยมาไหม อ่ะแล้วเขาการฟ้ามาแบบนี้ผมเปลี่ยนมาหลบก่อนได้อยู่ก็มาดิผมนึกว่าเขาจะอาอายัดมาแล้ว ถ้าเราต่อยไปเนี่ยเขาอาอายัดมาแน่นอนแล้วผม drop combo อ้าวแต่เขาไม่ต่อยมาเขาไม่รู้ว่าเรามีเกณฑ์หลบหรออ้าวแล้วเขาอามาในช็อตนี้ผมหลบแล้วก็ blast อาชิลแล้วแบบนี้ผมกดการ์ดหมัดได้โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเรากด main ability นะเพื่อโจการ์ด ultimate แล้วเขาโจมตีมาแบบนี้ผมกดการ์ด ultimate ปิดจบไปไม่รู้จะตายหรือเปล่า โอ้โหแล้ว one turn kill เลยไม่ใช่ one turn kill one shot แล้วมาต่อกันดีกว่าครับผม พลังสื่อแล้วผมเข้าไปแบบใกล้ๆแล้วก็กดต่อยได้มาเฉยแล้วผมกดการ์ดเขียวเพื่อต้าน cover change แบบพิเศษโอ้โหโกจิต้าจะแบบครบเครื่องอะไรขนาดนั้นทุกคน คือแบบครบเครื่องมากแล้วดูดิเขาเปลี่ยนมาก็เรียบร้อยเสร็จผมแล้วผมการ์ดฟ้ายัดหน้าเข้าไปเลยไง ไปก่อนเลยครึ่งหลอดโอ้โหเกินครึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง แล้วผมหลบมาเปลี่ยนพี่โอเค เขาจะใช้ unique gauge กับผมได้ดิ แล้วยังไงแล้วยังไง เอ้ยแล้วเขา mid range strike มาผมโอ้โหผมกด main ได้อย่างสวยงามแล้วเขากระโดดแบบเฮ้อดังเฮ้อ ไปต่อครับผมแบบนี้ผมกดการ์ดเขียวลดเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมเราลงมานะครับผมแล้วก็ blast ไป แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับผม โอ้โหและแรงจัด เอ้า โอ้โหแล้วเขาไม่สู้เลยเขาแบบออกไวจัด และเขากลัวเราจนต้องเอาโกจิต้ามาเลยนะผมแล้วเขาแถบเดียวผมหลบมาแล้วแบบนี้ผมเปลี่ยนไปที่บีสโกฮังแล้วต่อยได้มาเฉยเลยครับผม อ่ะแล้วเขาเปลี่ยนไปที่โกคู โกคูตัวใหม่นะ แล้วเรากดการ์ดเขียวเพื่อต้านสีมานะครับผมแล้วแบบนี้ผมยัดยาวแบบนี้ยัดยาวบีสโกฮังก็เข้ามาไม่ได้อย่างแน่นอนนะสำหรับบีสโกฮังเขาแล้วผมการ์ดฟ้ายัดไปเลยตุยเลยไหมไม่ตุยนะครับผมไม่เป็นไรแล้วผม quick attack ไปโอเคยังได้อยู่อยู่ดูอะไรล่ะได้อยู่ quick attack ไปก็ได้ step แบบนี้ แล้วเขาโอเคผมมัด โอ้แล้วเขา mid range ไปเข้ามายังไงอ่ะเรียบร้อยเขาโดดแบบนี้ผมไปต่อดิครับรออะไรอ่ะบิสโกฮังมาไหมผมเปลี่ยนการ์ดเขียวมาแล้วแบบนี้ผมกดการ์ดฟ้ายัดไปเลยแล้วก็รอกด ulti เขาเปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนเรียบร้อยไม่เปลี่ยนตัวก็เสร็จผมดิผมก็กดการ์ดฟ้าไปดิเพราะว่าการ์ดฟ้าของเราเนี่ยเพิ่งกดไปเมื่อกี้เองนะครับผม ถือได้ว่าเล่นได้อย่าง เล่นได้อย่างอะไรดี คงต้องเรียกว่าเล่นอย่างเหลี่ยมเล่นยังไงให้เล่นได้เหลี่ยม <laughs> แต่ว่าเราได้แบบว่า อาร์ อาร์ เร็วมากเลยนะทุกคนว่าปะ คือแบบว่า อาร์ อาร์ มาเร็วจัดก็เรียบร้อยแบบนี้เขา tackle มาด้วยแต่ว่าโอ้โหไม่เป็นไร ดูดิโกเจต้าขนาดโกเจต้าเจ็ดดาวแดงนะใช่ปะโกเจต้าเจ็ดดาวแดงว่าผมจำไม่ได้อ้าวแล้วเขาเล่นแบบนี้ก็เรียบร้อยดิเขาไปปล่อย combo drop combo แบบนี้ก็เรียบร้อยเขากลัวว่าเขาจะทำให้ unique gauge ของเราเนี่ยเต็มไง และนั่นคือสีเหลืองนะนะทุกคนนั่นคือสีเหลืองนะแล้วเราครบเวลาหกสิบวินาทีหรือยังผมกดการ์ดเขียวมายังไม่ครบนะแต่ว่าผมกดการ์ดฟ้าไปแบบนี้ เรียบร้อยเลยไหม โอ้โหแล้วตายเลยเอ้าแล้วเดี๋ยวนะผมต้านสีเฉยเลยใช่ปะ เฮ้ยแล้วผมต้านสีได้ไงต้านสีแต่ไม่รีเกตอ๋ออ๋อต้านสีมาก่อนรีเกตใช่ปะผมจำถ้าผมจำไม่ผิด อ่าแล้วแบบนี้ผมก็น่าจะ ultimate ปิดไปได้อย่างสวยงามนะครับผมโอ้โหปิดไปแบบได้ๆอีกแล้วโซพานิเชอร์ถือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ยัดเข้าไปที่หน้า
なかなかいい勝負だったぜ。
และในเกมนี้ผมเจอฮิตโตะนะครับผมฮิตโตะ อึ๊บโอเคได้อยู่ กระโดดมาแบบสวยๆงามแบบนี้ก็ไม่มาโอ้โหจะกดการ์ดมาซะหน่อยหลบโอเคได้ perfect vanish อยู่โอ้สวยงามเกือบแล้วเมื่อกี้ผมการ์ดมายัดไปเลยเพราะเราจะได้ re-gauge นะแล้วเขาเปลี่ยนโอ้โห โดนไปแรงจัดสำหรับ อุ้ยอีกทีเดียวโอ้ไม่ได้โอ้ my god แล้วผมโดนโอ้โห โคตรแรงแล้วผม quick attack ไปเอาแล้วเขาตุยเลยเขาตุยเลยไม่เคยได้เอ่ยปาก เขาไม่ต้องพูดอะไรใดๆทั้งเอ้าแล้วผมเลื่อนเข้าไปแล้วมันไม่เลื่อนให้ผม อะโถเอ้ยแล้วผมเปลี่ยนไปที่ปังจังก่อนครับผมเพื่อทำการ support เพื่อนนะ และเขาน่าจะคีหมดเร็วๆนี้แล้วโอเคคีหมดจริงด้วยแล้วผม tackle เข้าไปและรอโอเคได้อยู่ครับผมชนหมัดแล้วแบบนี้ผมกดแบบสวยไหมไม่สวยห้าเอ็ดไม่สวยเท่าไหร่ โอเค ยังได้อยู่โอ้โหเขากดได้แปดร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้วเกมไหมเนี่ย และ อาร์ อาร์ ผมได้เร็วอีกแล้วไง อาร์ ผมได้เร็วอีกแล้วไปที่โกจิต้าแล้วกดการ์ดเขียวแล้วก็ blast ไปทีนึงพร้อมกับกด อาร์ อาร์ ไปเลยดีกว่าครับผมแบบนี้โอ้โหแหลกๆนิดนึงก็ไปดิครับ อาร์ อาร์ ไปเลยยัดเข้าไปครับผมแล้วก็กดการ์ด blast เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะเดาการ์ดฟ้าเราได้นะเพราะเขาน่าจะรู้แหละว่าการ์ดฟ้าของเราเนี่ยจั่วได้จากการ์ดเขียวนะ อุ้ยแต่เขากดการ์ดหมัดเกือบผมก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นเล่นนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เกมมันก็น่าจะเป็นของเราแล้วแหละเพราะเหลือไคโอเคนตัวสุดท้ายแล้วยังไงโอ้โห ผมกด main ทำลายการเข้าไปแล้วผมหลบมาแล้วเขากด main ability มาแต่ผม blast ไปเอ้าแล้วเขา long range strike มาได้ไงเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ ตัวไม่มีไอ้นี่นะ blast armor แบบเกราะป้องกัน blast นะครับผม แต่ว่าแล้วไงก็มาดิ โหดูดิทุกคน damage ใส่สีเหลืองอะคือแบบสุดมากสำหรับโกจิต้าแล้วผมการ์ด ultimate ยัดปิดเข้าไปเลย ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างคือ ผมว่ามันติด meta แน่ๆมันอาจจะเจอทีมแบบว่าเขาอาจจะไม่ค่อย full team ก็ได้แต่ผมว่านะตึง และเกมสุดท้ายของวันนี้เนี่ยผมแบบว่าเจอตึงเฉยเลย คือทีมไฮบริดไซยานี่ตึงแล้วผมอุตส่าห์จะแบบเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบต่อยเข้าไปแต่ว่าไม่ได้โอ้โหแล้วเขาเปลี่ยนบีสโกฮังลงมาแบบนี้ผมคงต้อง ปล่อยให้โกจิต้าของผมเนี่ยได้ pop unique gauge ของเราโอ้โหแต่ไม่ได้ ถ้าแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับผมไม่งั้นนะตุยแน่ แล้วผม tap ไปอีกที tap ไปอีกทีไม่ได้ผม blast ไปแล้ว blast อีกที และรอจังหวะหลบแบบสวยงามมาดิผมก็มีของเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วโอ้โห คูเมื่อกี้ผมเห็นคาตาเลยว่าโคต้านโคต้านโคบของเราเนี่ยหมดแล้ว โอ้โห คงต้องเปลี่ยนน้องปังจังลงมาก่อน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า เราเปลี่ยนโกจิต้ามาแล้วเนี่ย เราจะโดนอะไรไหม เข้าไปใกล้แล้วกด main กดการ์ดเขียวด้วยครับผม เขาทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย คนนี้เขานิ่งมาก เราอยู่ดีๆมาเจอเจอตึงเกมสุดท้ายเฉยเลยแล้ว โอ้โห นิ่งจัด นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ ผมกดการ์ดเขียวที่โกจิต้าแล้วก็กด กดการ์ดไฟย้ายไปเลย มันมันเยอะเต็มมือไปหมดละ โอเคครับ แล้วรอ รอ โอ้โห แล้วเขายังรอเหมือนกัน โอ้โห เราเสียบีสโกฮังไปแล้วทุกคน ได้ ได้ ผมต้องจริงจังแล้ว ผมต้องจริงจังแล้วทุกคน ได้ดิ แล้วผมหลบได้อยู่นะครับผม ถ้าเขาหมัด โอเค โห แล้วเขายังโคบหมัดมาอีก โอ้ย เขาโคบหมัดได้อย่างไร โอ้โห แล้วเขายังแบบกล้าต่อยด้วย แล้วเขา drop combo มาแบบนี้ก็เสร็จผมแน่นอนนะครับ แบบนี้ผมเปลี่ยนไปที่โกจิต้า แล้วก็ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวว่า โอเคครับ ต้อง drop combo แล้วครับ โอเค สวยงาม เดี๋ยวต้อง drop อีกครับผม สวย แบบนี้เราต้อง อาร์ แล้วครับ แก้เกมหน่อยทุกคน ที่เงียบๆเนี่ยคือต้องแก้เกมนะ ไม่งั้นเราจะแพ้ได้นะครับผม และเขาเดาการ์ดเราไม่ถูกก็โอเคนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆเล่นไปนะ เขาก็ไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับ ฟิวเจอร์โกฮังมาช่วยนะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเคผม tap ไว้ก่อน แล้วก็กดการ์ดเขียว re-gauge ไหม น่าจะครบ หกสิบ วิแล้ว re-gauge แล้วครับผม แล้วผมรอ โอเคได้อยู่ได้อยู่ มาดิมาดิ เราห้ามให้เขาทำลาย unique gauge เราเด็ดขาดนะครับผม ถ้าเขาทำลาย unique gauge เราเนี่ย เราโดนแน่ เราแบบ เราอาจจะไม่มีแบบ unique gauge ที่สองไว้เล่นหรือเคาน์เตอร์ในจังหวะสำคัญนะครับผม ต้องค่อยๆเล่นนะ และ tackle ไปแบบนี้ผมกดการ์ด blast ไป แล้วรอจังหวะเขาโอเค ได้อยู่ แล้วผมหลบมาที่ปังจังได้อยู่ครับผม ไป ไปครับผม combo ครับ ได้เวลาเล่นแล้ว ได้เวลาเล่นครับ ค่อยๆเล่นไป ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ buff ให้กับโกจิต้าด้วยนะสำหรับ น้องปังจังเวลากดการ์ดนะ โอเค แล้วผม tap มาตรงนี้ แล้วเขา tackle ไหม โอเคครับผม เขา tackle แบบนี้เราก็สวยงามแล้ว ได้อยู่นะ โอเค แบบนี้ โดดแล้วกด main นับ สวยแล้วเขากระโดด พลิกเกมแล้วครับ แบบนี้ แบบนี้ win แล้วครับ แบบนี้พลิกเกมแล้วครับ โอ้ย ผมนี่แบบตื่นเต้นมาก คือ คือเวลาเจอตึงเนี่ยมันแบบมันมันเล่นยากนะ เอาแล้วเขาออกเลยโอ้โหสะใจมาก ครับผมก็โกจิต้าเป็นไงกันบ้างครับผมโกจิต้าบลู ยู แอล สำหรับทุกคนก็สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวนะ คิดว่ายังไงก็อยู่ meta ยาวๆแน่นอนดูจากเมื่อกี้ดูดิเอ้ยดื้ออะไรอะดิทุกคนคือแบบว่าสามารถแบบว่าทำฟิวเจอร์โกฮังได้ตุยแบบง่ายๆเลยนะ ขนาดแบบแพ้แพ้สีนะครับผมขนาดแพ้สีแล้วก็มีไม่มี buff ช่วยไม่มี buff อะไรคอยช่วยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมใครคิดยังไงกับโกจิต้าก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เช่นเดิมนะครับผมไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ